สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันกับเช้าวันเสาร์นะคะวันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดนะคะเป็นมีด มีดลาบค่ะมีดลาบที่พี่ๆถามหานะคะเพราะว่าชุดก่อนๆแม่ค้าทำไปก็ไม่เยอะนะคะพี่ๆบางคนยังไม่ได้นะคะ ชุดนี้ก็มีทั้งหมดสิบสามเล่มค่ะเป็นเม็ดลูกปืนนะคะ เม็ดลูกปืนเยอรมัน ไซส์นี้นะคะที่ทำเนาะ เม็ดลูกปืนเนาะทำทรงมีดล่ามนะคะน่าจะเป็นน่าจะเหลืออีกสองชุดสุดท้ายนะคะคือชุดนี้แล้วก็ชุดหน้าก็หมดแล้วนะคะสำหรับเม็ดลูกปืนเยอรมันนะคะ มาดูเล่มแรกค่ะว่าสเปคยังไง อ่า มีดลาบเล่มแรกนะคะใบกว้างสองนิ้วใบยาว เก้าจุดหนึ่ง สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะเล่มนี้จะเป็นเล่มที่สั้นสุดไหมคะจะไล่ตั้งแต่เล่มสั้นสุดแล้วก็ไปหาเล่มยาวนะคะวันนี้ ทุกเล่มราคาเดียวหมดนะคะแม่ค้าให้ราคาเดียวหมดเลยเม็ดลูกปืนเยอรมันทรงมีดลาบ ด้ามจับหกนิ้วคอสแตนเลสค่ะ ชุดนี้แม่ค้าให้ราคาพิเศษนะคะเล่มละแปดร้อยบาทพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่ง คมกริบแบบนี้เลยค่ะ เล่มแรกนะคะต่อไปเล่มสองค่ะเล่มสองก็หลังตรงเนาะใบมีดลาบหลังตรงแบบนี้ใบกว้างสองนิ้วใบยาว เก้าจุดสี่ สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ ถ้าพี่ๆอยากเห็นภาพชัดๆก็ทักไลน์มานะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง เดี๋ยวแม่ค้าส่งรูป ในไลน์อีกทีเนาะ จะได้ดูชัดๆนะคะ คมกริบค่ะ มีดลาบที่ทำมาจากเหล็กเม็ดลูกปืนเยอรมันนะคะต่อไปเล่มสามค่ะเล่มสามใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาว เก้าจุดหก สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะชุดนี้น้ำหนักของเขาจะเท่ากันหมดนะคะอยู่ที่สี่ร้อยกรัมค่ะ เหลือสองชุดสุดท้ายนะคะคือชุดนี้กับชุดหน้าเนาะ สำหรับมีดลาบเม็ดลูกปืนเม็ดลูกปืนไหมคะก็เอ่อเอาไปทำ มีดหลายๆทรงเนาะ เล่มนี้เล่มที่สี่ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบจุดสาม สันแปดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะเล่มนี้ใหญ่ เล่มนี้สันใหญ่กว่าเพื่อนนะคะแปดมิล นะคะจะไล่ตั้งแต่เล่มบางเนาะเล่มโอ๊ย จะไล่ตั้งแต่เล่มสั้นสุดนะคะเล่มสั้นสุดไปหาเล่มยาวสุดแล้วแต่พี่ๆชอบเล่มขนาดไหนก็ทักได้นะคะวันนี้มีทั้งหมดสิบสามเล่มค่ะ ต่อไปเล่มที่ห้าใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบจุดสี่ สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ มาเช้านะคะวันนี้เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปเนาะ เงียบมากเลยวันไหนไม่ได้ทำคลิปลูกค้าก็ไม่ทักหานะคะเงียบกริบ เล่มที่ห้าสวยมากค่ะ ต่อไปเล่มที่หก เล่มที่หกหลังเขาจะโก่งๆนิดนึงนะคะใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบจุดสี่ สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัม ถ้าวันไหนไม่ได้ทำคลิปเนาะลูกค้าก็หายเงียบ ไม่ทักกันเลยค่ะ <laughs> หลังๆนี้ไม่ได้ทำคลิปทุกวันนะคะทำแบบวันเว้นวันนะคะเพราะว่าช่างเขาก็ทำไม่ค่อยทันเนาะ ต่อไปเล่มเจ็ดจะเป็นทรงคล้ายๆกับ ใบไว้นะคะ เป็นทรงคล้ายๆใบไว้นะคะเพราะว่าหลังเขาจะแอนๆแล้วก็ปลายจะเชิดๆแบบนี้เนาะ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบจุดหก สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะเล่มที่เจ็ด คมกริบค่ะทุกเล่มแถมฝัก พี วี ซี จะส่งฟรีนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะแล้วแต่พี่ๆสะดวกแบบไหนเนาะโอนหรือปลายทางก็ทักแม่ค้าได้นะคะ ต่อไปเล่มแปดค่ะใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบจุดสอง สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ อ่าตั้งแต่เล่มเจ็ดไปถึงเล่มสิบสามเนี่ยปลายเขาจะเชิดๆนะคะทรงเขาจะคล้ายๆกับ อ่าดาบเล็ก หรือว่าปลายไว้นะคะเป็นทรงคล้ายๆกับดาบเล็กอะค่ะ แบบนี้เนาะเล่มที่แปดค่ะ แสงข้างหลังก็จะส่องนิดนึงเนาะ <laughs> ลูกค้าบางคนบอกว่า เอ่อถ่ายให้เห็นรูปมีดด้วยถ่ายยังไงให้เห็นรูปมีด <laughs> ทำไม่เป็น เล่มที่เก้าค่ะใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบจุดห้า สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ น้ำหนักของเขาชุดนี้สี่ร้อยกรัมจะเท่ากันหมดเนาะ น้ำหนักสี่ร้อยกรัม แต่ว่าความยาวนี่ก็แล้วแต่ช่างเขายืดออกมานะคะมี ยาวแต่เก้านิ้วไปถึงเท่าไหร่อ่ะสิบ สิบเอ็ดนิ้วเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะชุดนี้เป็นชุดมีดลาบนะคะแม่ค้าให้ชื่อว่ามีดลาบเนาะแต่ว่าก็เป็นบางเล่มที่เขาออกคล้ายๆกับใบไว้นะคะ ปลายเขาจะแหลมๆแบบนี้ค่ะใบกว้าง หนึ่งจุดหก เล่มนี้เล่มที่สิบนะคะใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาว สิบจุดเจ็ด สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ เล่มที่สิบวันนี้มีทั้งหมดสิบสามเล่มนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่มี มีดไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะช่วงปีใหม่เนาะ มีช่วงเทศกาลกลับบ้านไม่มีมีดดีๆใช้ก็ สอบถามได้นะคะมีทั้งหมดสิบสามเล่มค่ะวันนี้เม็ดลูกปืนเยอรมันนะคะ ต่อไป เล่มที่สิบเอ็ดค่ะใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบเอ็ด นิ้วสันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์เนาะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ภาคเหนือนะคะจังหวัดแพร่นี่ยังไม่หนาวเลยนะคะ บางวันก็ร้อนบางวันก็หนาว ยังไม่เข้าหน้าหนาวหรือยังไงเข้าแล้วเนาะแต่ทำไมมันไม่หนาวอ่ะ ยังไม่หนาวเลยค่ะ เล่มที่สิบสองนะคะใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบสองจุดสอง ใบ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว สิบเอ็ดจุดสอง สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ ตั้งแต่เล่มเจ็ดไปเนาะเขาจะออกปลายแหลมๆหลังโก่งๆนิดนึงคล้ายๆกับดาบเล็กนะคะ ชุดนี้นะคะให้ราคาเดียวเท่ากันหมดนะคะเล่มละแปดร้อยบาทค่ะ ไม่ว่าพี่ๆจะชอบแบบเล่มเล็กเล่มใหญ่ หรือว่าเล่มสั้นเล่มยาวก็ทักได้ค่ะเล่มสุดท้ายเล่มที่สิบสามใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาว สิบเอ็ดจุดห้า สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะเล่มนี้ แอนๆเนาะ อยากเห็นภาพชัดๆก็ทักไลน์นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะส่งรูปเข้าไปในไลน์เนาะจะได้เห็นชัดๆลูกค้าจะได้เลือก ได้ถนัดนะคะ วันนี้เม็ดลูกปืนเยอรมันค่ะมีทั้งหมดสิบสามเล่มถ้าพี่ๆสนใจก็ทักหรือโทร ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยค่ะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ